GarminForerunner หกสี่ห้า นะครับ เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังเดิมที่กระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าวนะครับ แล้วก็แขนยึดสลักสายนาฬิกาหักนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมายึดสายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ ชาร์จไฟเข้าได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับ ก็เลื่อนลงนะครับ เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ย้อนกลับนะครับ สตาร์ทเข้าโหมดกิจกรรมไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวรอให้การจับสัญญาณชีพจร heart rate นะครับ โชว์เพื่อความมั่นใจก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะขึ้นเรียบร้อยนะครับ สามารถอ่านอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ เซ็นเซอร์ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่เลยนะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่มีบาร์โค้ดมานะครับ ก็หลุดหายไปนะครับ ก็จุดชาร์จได้เหมือนใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike เราใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ทำการทดสอบต่อสายชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มั่นใจก่อนส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ เราใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณครับ